ถ้าผมจะมา present รถคลาสสิกแท้ๆ
รถฉัน
เครื่องแท้ญี่ปุ่น made in Japan
รถฉัน เอาสตาร์ท
รถของท่านโกะให้ดูหน้าคนก่อนหน้าเจ้าของอ่ะยิ้มยิ้มแย่
ไอ้เหี้ยควย
รถอะไรนะ
นันทิดา
นันทิดา
เครื่องเดิมสามเกียร์
สามเกียร์เท่านั้น นะฮะมาดูสามเกียร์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 นี่ไงไม่ใช่เจ้าของรถมันก็ติดยากอะนะ
เอา ดูท่อ
ไอ้นี่บอกไว้นะท่อไม่ดัง ดูฮะ ท่อไม่ดังฮะท่อไม่ดัง ไปขึ้นขึ้นขึ้นลองรถลองรถไปเร็ว
ไม่เอาไม่เอา ไม่ไป ดับ
สามเกียร์
อีกทีดับ
สามเกียร์ก่อนขึ้นสามเกียร์ก่อนมา ขึ้นรถขึ้นรถ สามเกียร์เท่านั้นสามเกียร์เท่านั้น
เดี๋ยวยก
ไม่ยกหรอกไปสามเกียร์เท่านั้น สามเกียร์เท่านั้นเว้ย
โยกเกียร์ลบ เฮ้ยดัง
หน้ากระเป๋าสิครับ
รถหายมึงเยอะ
รถมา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 
เฮ้ยรถนั่งตะลุงอย่าบวก
มา
อย่าบวก
รู้แล้วโธ่
ไอ้เหี้ย
เอ๋ย
สามเกียร์
สามเกียร์กดสามเกียร์ไอ้เกียร์ว่างเกียร์ว่างจ้ารอสั่งตาลุงก่อน
กด
รถกูจะโดนขโมยไหมเนี่ยสามเกียร์สามเกียร์
ไปต่อ
นี่เกียร์หนึ่งนี่เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง
เกียร์สองมาเดียว
เกียร์สาม มา ว้าว
แรงจัด
แรงจัดประหยัดจริง
แรงจัดขนาดเวฟป้ายังแตกมาแล้ว
เวฟป้ายังแซงได้ เฮ้ยเวฟป้าเขารถคลาสสิกแท้ๆไป
ไอ้ยะ
กับหัวเดี๋ยวรถกูโดนขโมย เดี๋ยวอีหนังตาลุงเอารถกูไป
ไม่เอา
เกียร์สองเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สามสามเกียร์เท่านั้น
เกียร์สี่ด้วย
หมดแล้ว เนี่ยที่มาของคำว่าสามเกียร์เท่านั้น ว้าว
ยาว
สามเกียร์เว้ยสามเกียร์ คราวที่แล้วมันสอง